สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะคุณครูเนยจะพาทุกคนมารู้จักกับนาฏยศัพท์ค่ะ
นาฏยศัพท์หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำที่ใช้ในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละครสามารถสื่อความหมายได้ นาฏยศัพท์ส่วนมือ การจีบ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับการจีบกันค่ะ การจีบในนาฏศิลป์นะคะ เราจะใช้นิ้วหัวแม่มือ แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะคะ โดยนิ้วชี้เราจะให้นิ้วหัวแม่มือนั้นไปจรดข้อที่ 1 ของนิ้วชี้ค่ะ จากนั้นนิ้วทั้ง 3 กรีดออกนะคะ เหมือนรูปลักษณะของใบพัดนะคะ แล้วก็หักข้อมือ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีการจีบอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งเราจะใช้นิ้วกลางนะคะ และใช้นิ้วหัวแม่มือ กดลงไปแบบนี้นะคะ และหักข้อมือค่ะ เขาเรียกว่าจีบล่อแก้ว
การจีบมีหลายแบบนะคะ มีจีบหงาย จีบคว่ำ จีบหลัง จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง และจีบชายพกค่ะ
มีการปฏิบัติดังนี้ค่ะ
จีบหงาย ปลายนิ้วชี้ตั้งขึ้นหงายท้องแขนทั้งสองข้าง จีบคว่ำ คว่ำฝ่ามือและท้องแขนลง จีบหลัง แขนทั้งสองเหยียดตึงไปด้านหลังหักข้อมือขึ้น
จีบปรกหน้า หักข้อศอก หันปลายนิ้วจีบเข้าหาใบหน้า จีบปรกข้าง หักข้อศอก ปลายนิ้วจีบระดับศีรษะ จีบชายพก จีบระดับเอว ตัวพระกันศอก ตัวนางจะหนีบศอกเข้า
นาฏยศัพท์ส่วนแขน วง
การตั้งวงในนาฏศิลป์มีการปฏิบัติดังนี้ค่ะ เราจะใช้ฝ่ามือ นิ้วหัวแม่มือหักเข้าไปนะคะ เก็บไว้ และเราจะเหยียดแขนเป็นลักษณะครึ่งวงกลมค่ะ พร้อมกับหักข้อมือเข้าหาลำแขน
วง ได้แก่วงบน วงกลาง วงล่าง วงบน ตัวนางปลายนิ้วมืออยู่ระดับคิ้ว ตัวพระอยู่ระดับแง่ศีรษะ วงกลาง ปลายนิ้วมืออยู่ระดับไหล่ วงล่าง ปลายนิ้วมืออยู่ระดับชายพกหรือระดับเอว ตัวพระจะกันศอก ตัวนางจะหุบศอกเข้า
เห็นไหมคะว่านาฏยศัพท์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ อยากให้นักเรียนลองไปฝึกฝนดูค่ะสำหรับวันนี้ครูเนยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ